ครับครับขอรายละเอียดอย่างนี้นะครับคือคือหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านอาทิตย์เนี้ยมันจะมีอยู่สามเรื่องหนึ่งเรื่องของ โลกร้อนนะครับ ซึ่งไปเกี่ยวข้องเรื่องน้ำท่วมด้วยนะ
ครับ
เรื่องของการขึ้นค่าแรง นะสี่ร้อยบาทเรื่องของแรงงานพม่าแรงงานเมียนมาสามเรื่องนะผมก็เออเอาเรื่องไหนดีเอาเรื่องโลกร้อนดีกว่านะภาษีคาร์บอนดีกว่า เพราะว่าเออมันตรงกับบรรยากาศของน้ำท่วม นะ
อืม
ในในโลกนี้ด้วยนะต้องใช้วันในโลกนี้นะครับแล้วก็แล้วก็บางได้ไป ทางสมาคมผู้ส่งออกนำเข้า เอ อี อะไรเนี่ย A เอ อี โอ หรือ ที เอ เอ เนี่ยนะครับนะตัวย่อเขาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ที เอ เอ เนี่ยนะครับเชิญให้ผมไปบรรยายเรื่องเรื่องภาษีคาร์บอนพอดี ก็เลยเอาเรื่องนี้มาดีกว่านะครับเรื่องของเรื่องมันก็คือว่าแต่วันนี้ก็จะพูดเฉพาะเรื่องเรื่องอ่าเขาไปพูดเรื่องเศรษฐกิจครึ่งปีหลังแล้วก็
อืม
ภาษีคาร์บอนนะแต่วันนี้จะชวนท่านผู้ฟังดอกเตอร์กุลิซ่าคุยเรื่องภาษีคาร์บอนเรื่องโลกร้อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากเราจะเห็นได้ว่าทำไมเคยตั้งคำถามไหมครับหลายคนก็คงตั้งคำถามว่า ทำไมน้ำเวลาท่วมมันท่วมหนักจัง
อืม
ท่วมหนักจากไหนล่ะจากฝนที่มันตกเยอะมาก ตอนนี้มันมีท่วมในสามทวีปของโลกนะฮะณวันนี้เลยนะครับท่านผู้ฟังครับก็คือทวีปเอเชียเอเชียก็จะมีจีนตอนใต้เยอะถูกไหมครับ มีพม่ามีลาวมีเวียดนามและไทย ในห้าประเทศนี้ในอาเซียนเนี่ยนะครับคนเสียชีวิตคนตายเนี่ยมากกว่าห้าร้อยคนนะในห้าประเทศนี้ พม่าเนี่ยสองร้อยยี่สิบนะตัวเลขมันสักสองสามล้านที่แล้วนะ เวียดนามก็ตายเยอะนะสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ เออยุโรป ยุโรปเนี่ยนะครับก็ท่วมนะฮะออสเตรีย นะโรมาเนียโปแลนด์เช็กนะครับตอนนี้ไปอิตาลีแล้วนะครับ
ค่ะ
อีกทวีปก็คือแอฟริกาก็ท่วม
อืม
นะ
อืม
ทำไมมันมันท่วมกันเยอะจังนะเพราะอะไรเอ่อผมก็ไปพยายามไปอ่านว่ามีอะไรบอกไหมว่าทำไมน้ำถึงท่วมน้ำถึงท่วมก็คือการที่ฝนตกเยอะ ทำไมฝนมันตกเยอะ เขาพบว่าฝนที่ตกเยอะเนี่ยมันสัมพันธ์กับอุณหภูมิ
ครับ
ที่เพิ่มขึ้น ตัวเลขในประเทศไทยเนี่ยท่านผู้ฟังครับที่ฟังผมอยู่เนี่ยท่านท่านช่วยแชร์มาใน Facebook ว่า เมื่อสามสิบปีที่แล้วกับวันนี้เนี่ยปริมาณน้ำฝนในประเทศไทยมันเพิ่มมากหรือ ลดลง อ่านะ อาจจะช้าไปในการรอคำตอบตอบไปเลยดีกว่า
ครับ
สองพันห้าร้อยสองศูนย์
เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแน่นอนฮะ
เพิ่มขึ้นฮะ สองห้าสองห้าเนี่ยนะครับตกอยู่ประมาณปริมาณน้ำฝนในประเทศไทย หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตร ปัจจุบันในปีสองห้าหกห้า สองห้าหกห้านะครับ สองพัน มิลลิเมตรเพิ่มสูงขึ้นเพิ่มสูงขึ้นจาก เมื่อกี้งานวิจัยสถาบัน ในสหรัฐอเมริกาใน ยู เอ็น ก็บอกว่ามันสัมพันธ์กับอุณหภูมิปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มขึ้นมันสัมพันธ์กับอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นถ้ามองย้อนกลับไปอุณหภูมิโลกสักหกสิบปี แต่ละปีจะเปลี่ยนจะแต่ละปีจะทำให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นแต่ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม นะอุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่ องศา เพราะนั้นเมื่อกี้ถ้ามันเพิ่มขึ้นหนึ่งองศาเนี่ยจะทำให้ปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นงานวิจัยของ เอ็น โอ เอ เอ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูเรื่องของ climate change ของสหรัฐอเมริกา มันก็สอดคล้องกับของ ไอ พี ซี ซี ของ ยู เอ็น เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้น มันมา มันเลยส่งผลทำให้ข้อตกลง Paris Agreement ที่กำหนดเรื่องอุณหภูมิว่า ในสองช่วงเวลาก็คือ สองพันสามสิบ กับ สองพันห้าสิบ เนี่ยอุณหภูมิของโลกนะฮะไม่ควรเกินสององศา ถ้าจะให้ดีก็ไม่ควรจะเกิน หนึ่งจุดห้า องศา แต่ว่าของเราปีที่แล้วไม่ใช่ของเราของโลกนี้นั่นนะครับ อุณหภูมิไปแล้ว หนึ่งจุดสี่ องศา ทำไมแล้ว อุณหภูมิโลกมันเพิ่มขึ้นได้ยังไงเพิ่มขึ้นจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ครับ
เพิ่มขึ้นจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประเทศที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดขณะนี้ก็คือประเทศจีน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของโลก
อืม ก็ประชากรเขาเยอะด้วยเนาะ
ใช่ครับประเทศที่สองก็คือสหรัฐอเมริกา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศที่สามก็คือประเทศอินเดีย
ครับ
สามประเทศนี้ก็ปล่อยรวมแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของโลก รองลงมาก็จะเป็นรัสเซียนะแต่ถ้าเรารวมกับ ของสหภาพยุโรปซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยก็อาจจะขึ้นเป็นระดับสองน่าจะรองจากประเทศจีนนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นมันทำให้ แต่ละประเทศจึงมีแผนในการลด นะมีแผนในการลดเมื่อกี้ก็ลืมพูดว่า โลกร้อนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนแน่ๆแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือกระทบเศรษฐกิจกระทบการค้าการลงทุนและที่สำคัญต้องขีดเส้นใต้คือเป็นการกีดกันทางการค้า ก็คือจะขึ้นภาษีคาร์บอนนะครับถ้าคุณไม่ลดแต่คุณส่งสินค้าเข้ามาในประเทศฉัน
ครับ
ฉันจะเก็บภาษีเธอเพราะว่าบ้านฉันเนี่ย
อืม
ต้องการที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกบ้านฉันนี่บอกว่าโอ้ยอุตสาหกรรมต่างๆอุตสาหภาคการผลิตต่างๆเกษตรอุตสาหกรรมบริการลดหมดแล้วแต่เธอยังไม่ลดเธอจะส่งเข้ามาขายในบ้านฉันไม่ได้ฉันจะเก็บภาษีเธอวันนี้คือสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับในแผนของการลด
อืม
อย่างนี้ก่อนครับว่า ในแต่ละประเทศเนี่ยจะต้องส่งแผนที่เขาเรียกว่า เอ็น ดี ซี เอส ก็คือไปที่
ครับ
ยู เอ็น ในการบอกว่าลด ลดก๊าซเรือนกระจกลงแต่ละประเทศไทยก็ส่งเข้าไปแล้วก็จะบอกระบุเวลาด้วยว่าปีไหนนะครับ ประเทศที่ มี การลดมากที่สุดขณะนี้นะแผนนะฮะก็เป็นประเทศอังกฤษประมาณสัก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสามสิบ มันมีสองขยักครับท่านผู้ฟังครับ สองพันสามสิบ กับ สองพันห้าสิบ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการลด ก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยส่วนใหญ่นะ สองพันห้าสิบ นะ สองพันห้าสิบ นะครับ จีนเนื่องจากจีนปล่อยเยอะก็จะไปสองศูนย์
ครับ
หกศูนย์อินเดียนี่ไปสองศูนย์เจ็ดศูนย์สหรัฐยุโรปนี่สองศูนย์ห้าศูนย์หมดเลย ยุโรปเนี่ยพูดชัดเจนว่าในปีสองศูนย์สามศูนย์ก็จะลดประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้คำว่า fit fit for fifty-five นะภายใต้
อืม
European Green Deal เพราะนั้นสองศูนย์สามศูนย์ยุโรปจะลดไปประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเบรกสองนี่จะพูดถึงประเด็นของยุโรปที่เก็บภาษีคาร์บอน นะ
ครับ
สหรัฐพูดพูดว่าในสองศูนย์สามศูนย์นี่จะลดประมาณสัก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อังกฤษ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อังกฤษ มากที่สุดญี่ปุ่นประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะในประเทศอาเซียน ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดก็จะเป็นอินโดนีเซีย
อินโดนีเซียครับ
อืม
อันดับสองก็คือประเทศไทย
อืม
นะครับผมประเด็นก็คือว่า เมื่อแผนของการที่จะต้องลด คอมมิตเมนต์พันธสัญญาของทั่วทุกประเทศในโลกนี้จะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไม่ลดแย่แน่ๆพังแน่นอนนะครับพังแน่นอนนะฮะทั้งชีวิตคนทั้งเศรษฐกิจทั้งการค้าการขายการลงทุนนะครับมันเลย แต่ละประเทศก็จะต้องออกกฎหมายออกกฎระเบียบกติกามาตรฐานต่างๆแต่ผมคิดว่าสองประเทศที่ ออกมาอย่างชัดเจนเฉพาะเจาะจงในการลดมากที่สุดสองประเทศก็คือสหรัฐอเมริกาและก็คือสหภาพยุโรป
ค่ะ
ครับ
สหรัฐอเมริกาและก็สหภาพยุโรปสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการพูดถึง New Green Deal ก็คือพูดถึงด้านสิ่งแวดล้อม แต่ว่าท่านไบเดนก็ไม่ได้บรรจุ New Green Deal เนี่ยไปเป็น วาระของนโยบายหลักๆแต่เขาออกเป็นกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมาย ไอ อาร์ เอ แทน ในปีสองพันสองในปีสองพันยี่สิบสองนะครับ
อืม
ไอ อาร์ เอ ก็ย่อมาจาก Inflation Reduction Act
ครับ
กฎหมายลดเงินเฟ้อถ้าเราแปลตามตัวกฎหมายลดเงินเฟ้อ
อือฮึ
แต่จริงๆไส้ในของมันเนี่ยนะฮะคุณลิซ่าด็อกเตอร์อนุฟังไส้ในของกฎหมายฉบับนี้นะโอเคก็ลดเงินเฟ้อนั่นแหละแต่ว่าเป็นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเพราะออกมาช่วงที่เงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีสองพันยี่สิบสอง แต่เนื้อหาสาระข้างในเนี่ยจะเป็นเรื่องของการบอกถึงปีสองพันสามสิบเนี่ยลด ก๊าซเรือนกระจกให้ได้ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองพันสามสิบ นะในกฎหมายฉบับนี้และก็ให้ใช้พลังงานสะอาดใช้คาร์บอนเครดิตนะให้คาร์บอนเครดิตขอไปให้คาร์บอน tax ขอไปเอ่อให้คาร์บอนเครดิตอ่าให้กับครัวเรือนแล้วก็ให้กับอ่า ภาคการผลิต ก็คือรัฐบาลสนับสนุนเงิน เราเห็นได้ปีต้นต้นปีนี้นะครับว่าประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยขึ้นภาษีจีน
ค่ะ
ในกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าจะขึ้นภาษีนะครับแต่ผมคิดว่ามันถูกอ้างได้ว่าใน ไอ อาร์ เอ นี้มาพูดถึงพลังงานสะอาดพูดถึงการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ลดลงพูดถึง
ครับ
จี เอส จี ให้ลดลง มันก็เกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับนี้ ผมกำลังโยงไปว่าในสหรัฐอเมริกามีกฎหมายฉบับนี้ซึ่งอยู่เป็นสิบปีอยู่เป็นสิบปีนะสองพันยี่สิบสองไปจนถึงสองพันสามสิบด้วยเงินที่ใส่ไปสักแปดแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพื่อจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและสนับสนุน
อืม
นะให้เกิดการลงทุนพลังงานสะอาดเกิดการลงทุนในอุตสาหกรรมที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงแต่ไม่ได้ระบุเรื่องภาษีคาร์บอนชัดเจน นะครับชัดเจน
อือฮึ
กลับมาที่ ยุโรปนะสองประเทศนะครับที่ออกมาตรการเฉพาะเจาะจงเรื่องของภาษี เพื่อจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็คือ สหรัฐอเมริกาและก็สหภาพยุโรป สหภาพยุโรปมีสัก ถ้าคงมีหลายมาตรการนะครับแต่ถ้าจับต้องได้จริงๆเนี่ยก็คงเป็น European Green Deal ที่ผมพูดถึง Fit for ห้าสิบห้า เมื่อกี้ลดลงไปในปี
ครับ
สองพันสามสิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกย่อยออกมาเป็นมาตรการเฉพาะ สองมาตรการใหญ่ๆที่ประเทศไทยจะต้องเจอขณะนี้ก็คือมาตรการเก็บภาษีข้ามพรมแดนที่เรียกว่า ซี แบม เดี๋ยวเบรกสองก็จะพูดเรื่อง
อืม
ซี แบม
เคยได้ยินอาจารย์พูดถึงบ่อย
ครับแล้วอีกมาตรการก็คือมาตรการ อี ยู ดี อาร์
อือฮึ
นะ อี ยู ดี อาร์ เนี่ยก็ยุโรปจะไม่ซื้อสินค้าที่ เกิดจากการทำลายป่า
ค่ะ
นะครับเกิดจากการตัดต้นไม้จะไม่ซื้อสินค้าพวกนั้นซึ่งจะครอบคลุมในเบื้องต้นครอบคลุม กาแฟ ครอบคลุมโกโก้ครอบคลุมยางพาราครอบคลุมถั่วเหลืองครอบคลุมปาล์ม น้ำมัน ถ้าเราไปบุกรุกทำลายป่าในสินค้าพวกนี้เพื่อจะผลิตสินค้าออกมาไปขายในสหภาพยุโรป เขาจะไม่ซื้อ เขาจะไม่ซื้อนะครับผม
อ่า
อ่า อ่าเดี๋ยวไปเบรกสองเรื่องของอ่าของ
ๆครับอ่ะ
ซี แบม จะเกิดอะไรขึ้นกับ
ค่ะ
ซี แบม และข้อเสนอแนะสำหรับ แก้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องของการที่จะถูกเก็บคาร์บอนเครดิตประเทศไทยจะต้องทำอะไร ครับคุณลิซ่าครับดอกเตอร์ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ผมส่วนตัวแล้วมองว่า ประเทศไทยคนไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้น้อยมาก
อือฮึ
อาจจะมีครับแต่ว่าไม่จริงจังและซีเรียสซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากครับ
อืม
ความเสียหายที่เกิดขึ้นในแม่สาย หรือในภาคอีสานที่กำลังมาเนี่ยมหาศาลนะครับ
อืม
แล้วจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแง่ของปริมาณน้ำฝนที่เราพูดในเบรกแรกไปแล้ว
ครับ อืม
เบรกที่สองเป็นเรื่องของการเก็บภาษีคาร์บอนที่ประเทศไทยจะต้องปรับตัวอย่างมหาศาล
ค่ะ
การปล่อยก๊าซเรือนกระจกในโลกนี้เนี่ยนะครับ ล่าสุดตัวเลขก็ประมาณสัก ห้าหมื่น ล้านตันคาร์บอน ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นในการปล่อยทุกประเทศทั่วโลกในการปล่อยมันก็ต้องต้องลด เมื่อคุณลดไม่ได้เหมือนที่ผมพูดในเบรกแรกคุณลดไม่ได้ชัด คุณก็มีราคาที่คุณต้องจ่ายคุณคือประเทศต่างๆที่ส่งไปในประเทศต่างประเทศยุโรปอเมริกาหรือในญี่ปุ่นประเทศที่พัฒนาแล้วหรือต่อไปก็เป็นแบบนั้นทั้งหมดในการขึ้นภาษี
อือฮึ
คาร์บอนนะครับ ในโลกนี้เนี่ยมีการ จากภาษีคาร์บอนมันก็จะมีตลาด มีตลาดซื้อขายคาร์บอน นะตลาดที่ซื้อขายคาร์บอนก็มีอยู่หลายประเทศในเอเชียก็มีในยุโรปก็มีในสหรัฐอเมริกาก็มีนะครับมีทั้งเก็บภาษีคาร์บอนเช่นกันนะครับเก็บภาษีคาร์บอนในประเทศตัวเองจากการปล่อยการใช้พลังงานที่จากฟอสซิลส่วนใหญ่
ครับ
นะครับก็จะเก็บภาษีคาร์บอนแต่ต่อไปมันก็จะเก็บภาษีสินค้าจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งนะเป็นภาษีคาร์บอนเหมือนกันแยกเป็นสองส่วนนะครับ ซึ่งพวกนี้มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับราคา ราคาซื้อขายคาร์บอน นะราคาซื้อขายคาร์บอนเนี่ยในตลาดที่มีราคาสูงที่สุดเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษใช้ว่า อี ที เอส Emission Trading System เป็นตลาดซื้อขายคาร์บอน
ครับ
ราคาสูงที่สุดก็จะเป็นราคาในสหภาพยุโรปสักประมาณสักเก้าสิบยูโร สูงที่สุด บ้านเราถ้าจำไม่ผิดก็ร้อยกว่าบาท
อืม
ร้อยกว่าบาท มันสะท้อนอะไรครับราคาที่สูงกับราคาที่ต่ำมันสะท้อนถึง demand supply ในตลาดนะความตั้งใจอยากจะลดความตั้งใจอยากจะซื้อ
ครับ ครับ
บ้านเราทำราคามันต่ำมันเลยไม่จูงใจให้อยาก
อืม
อืม
ลด การจริงจัง
ครับ
นะหรือสร้างคาร์บอนเครดิตอย่างจริงจังอันนี้ก็เป็นหนึ่งอันเหมือนกันเพราะตลาดคาร์บอนเครดิตมันเป็นตลาดทั้งบังคับและตลาดสมัครใจ ในสหภาพยุโรปที่ราคาสูงเพราะเป็นตลาดสมัครใจ แต่ในประเทศไทยยังเป็นตลาดที่แบบขออภัยไอ้นั้นบังคับแต่ในประเทศไทยจะเป็นตลาดที่แบบสมัครใจ
ค่ะ
นะครับเลยทำให้ราคาใน ของสหภาพยุโรปเนี่ย สูง ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยราคาซื้อขายคาร์บอนในสหภาพยุโรปเมื่อกี้ผมพูดถึงเก้าสิบยูโร
อือฮึ
ต่อไปจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบยูโร
ครับ
ต่อตันคาร์บอน
ครับ
นะครับต่อตันคาร์บอน ต่อไป สินค้าที่ส่งไปสหภาพยุโรปจะถูกเก็บภาษีคาร์บอนจากมาตรการ ซี แบม ซี แบม ไม่ใช่ เก็บเฉพาะสหภาพยุโรปเท่านั้น ต่อไปต่อไปจะมี ซี แบม ยู เอส ซี แบม สิงคโปร์ ซี แบม แคนาดา
อืม
ซี แบม จีน ทุกประเทศก็จะมี ซี แบม ก็คือการเก็บภาษีทั้งหมด ประเทศต่าง
ครับ
ประเทศที่ชัดเจนมากสุดก็คือสหภาพยุโรป วิธีการเก็บ ภาษีของสหภาพยุโรปก็คือดูว่าคุณปล่อยเท่าไหร่ คุณปล่อยเท่าไหร่และปล่อยเกินจากที่ฉันกำหนดเท่าไหร่ด้วย นะวิธีการคิดของการ คิดภาษี คาร์บอนของสหภาพยุโรปคิดอยู่สามทาง ภาษาอังกฤษใช้คำว่า scope ที่หนึ่ง
อือฮึ
scope ที่หนึ่งก็คือการที่ตัวอุตสาหกรรมตัวธุรกิจปล่อยโดยตรงปล่อยคาร์บอนปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาโดยตรง อันนี้เขาเรียก scope ที่หนึ่ง ซึ่งขณะนี้ในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันยี่สิบหก ยุโรปคิดในหกตัว ก็จะคิดโดยตรง ต่อไปยุโรปก็จะคิด scope ที่สอง scope ที่สองก็บอกว่าอุตสาหกรรมของคุณเนี่ย โอเคคุณปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาแล้วเนี่ย ไฟฟ้าพลังงานต่างๆที่คุณไปซื้อมาจากนอกโรงงานคุณเนี่ย เขาปล่อยเท่าไหร่ อ่าเขาปล่อยเยอะฉันคิดภาษีเขาจะตรวจไปที่ พลังงานที่คุณไปซื้อมาด้วยว่าปล่อยเท่าไหร่เขาเรียกเป็น scope สอง scope สามก็ต่อไปอีก วัตถุดิบที่คุณมาใช้เนี่ยในโรงงานคุณน่ะปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะ
ครับ
ฉันเก็บคุณ ฉันเก็บคุณ
อือฮึ
ขณะเดียวกันสินค้าที่คุณผลิตออกมาแล้ว นะแล้วไปถึงผู้บริโภคเนี่ยคุณก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาอีก ฉันจะเก็บคุณอีก เพราะนั้นยุโรปคิดในการเก็บ
อืม
นะ ในภาษีเนี่ยจะมีอยู่สามทางแต่ปัจจุบันเขาคิดเฉพาะสโคปหนึ่งก่อน เกี่ยวข้องกับสินค้าอะไรบ้างนะวิธีการ เกี่ยวข้องกับสินค้าประมาณสัก มันอาจจะเป็นตัวที่ยังเราไม่ได้เป็นตัวส่งออกเยอะแต่ก็จะมีผลกระทบเยอะเลยในหกตัวนี้ มีเหล็ก
ครับ
มีเหล็กนะมีซีเมนต์ มีอลูมิเนียมมีปุ๋ย มีไฮโดรเจนและก็มีไฟฟ้าในหกตัว ในหกตัวนี้อาจจะไม่ใช่สินค้า หลักที่ประเทศไทยส่งไปสหภาพยุโรปแต่ในหกตัวนี้ตัวที่จะกระทบหนักที่สุดเลย ที่ต้องจ่ายภาษีเยอะที่สุดเลยที่จะทำให้ราคาเพิ่มสูงขึ้นที่สุดเลยในตลาดยุโรปก็คือเหล็ก
อืม
เหล็ก เหล็กโดนหนัก เหล็กไทยนี่จะโดนหนักทั้งเรื่องของภาษี นะแต่ก็จะเก็บในหนึ่งมกราคมสองพันยี่สิบหกนะ นะก็เหลืออีกปีกว่าๆปีประมาณปีสามเดือน
ครับ
มันเขาไม่ใช่เก็บเฉพาะหกตัวนี้ เขาจะเก็บทุกสินค้า ต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นประเทศไทยจะต้องเตรียมตัวผู้ประกอบการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจะต้องเตรียมตัว นะนโยบายของรัฐบาลขณะนี้เนี่ย ยังไม่ได้พูดเรื่องนี้ชัดเจนในเรื่อง ซี แบม นโยบายของรัฐบาลไม่ได้พูดเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจแบบยั่งยืนอย่างชัดเจนนะซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ เขาคิดยังไง เขาคิดง่ายๆอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังครับเขาเขาคิดว่าอุตสาหกรรมท่านเนี่ยปล่อยเท่าไหร่ สมมติท่านปล่อยมาหนึ่งร้อย ตันคาร์บอน เขาก็ไปหักส่วนที่ปัจจุบันเขาไปหักส่วนที่ ให้สิทธิ์ในการปล่อยเขาคือสหภาพยุโรปให้สิทธิ์ในการปล่อยคุณปล่อยมาหนึ่งร้อย คุณได้สิทธิ์ ห้าสิบ ก็เหลือคุณปล่อยห้าสิบ นะคุณปล่อยห้าสิบนะในอุตสาหกรรมนั้นแล้วก็คิดกับคูณกับราคาณวันนั้นปีนั้นว่าราคาเท่าไหร่นั่นก็คือเขาก็จะเก็บภาษี แต่พอไปในปี สองศูนย์ห้าศูนย์เขาจะไม่ให้สิทธิ์ในการปล่อย ปัจจุบันสองศูนย์สามศูนย์เขายังให้สิทธิ์ในการปล่อยที่เขาเรียกว่า แคป ซี เอ พี สิทธิ์ในการปล่อยก๊าซคาร์บอน สิทธิ์ในการปล่อย จี เอส จี นะครับส่วนเราสามารถไปหักได้เอ๊ะเราปรับตัวอุตสาหกรรมเราปรับตัวธุรกิจเราปรับตัวในการลดในการจ่ายภาษีสำหรับในประเทศนั้นๆแต่มันจะต้องล้อกับมาตรฐานของ ซี แบม ของสหภาพยุโรปด้วยจึงจะมาหักลดในสูตรการคำนวณได้ถ้าตรงกับเขามาตรฐานเขาเราก็จ่ายภาษีน้อยไปน้อยน้อยกว่าเดิมนะครับผมหลักๆก็คือจะกระทบต่อต้นทุนในการผลิตจะกระทบต่อราคาสินค้าที่ขายในสหภาพยุโรปที่เราต้องจ่ายแพงขึ้นจะกระทบต่อการส่งออกไทยเข้าไปในสหภาพยุโรปซึ่งผมบอกว่าไม่ไม่ได้มีเฉพาะ
ครับ
ซี แบม ยุโรปนะต่อไปทุกตลาดก็จะมี ซี แบม ก็คือการเก็บภาษีทั้งหมด
อือฮึ
สิ่งที่ประเทศไทยจะต้องทำนะครับสัก สี่ห้า ข้อหนึ่งธุรกิจจะต้องเร่งปรับตัวหรือประเทศไทยจะต้องเป็นเกณฑ์บังคับว่าคุณจะต้องทำ carbon footprint ว่าคุณปล่อยเท่าไหร่ในนั้นก็จะบอกว่าแผนของการลดคาร์บอนของคุณเนี่ยเท่าไหร่ด้วยถ้าเราบังคับนะถ้าเราบังคับก็จะทำให้ เอ็น ดี ซี ของเราก็คือแผนในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ส่งไปใน ยู เอ็น เนี่ยมันเป็นไปตามเป้าหมายบ้านเราเนี่ยการปล่อยก๊าซคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยไปอยู่ที่ปีสองศูนย์หกห้าซึ่งช้ากว่าเวียดนามสิบปีคำถามก็คือว่าประเด็นที่อยากจะแชร์ท่านผู้ฟังก็คือว่าสมมุติอเมริกายุโรปหรือประเทศต่างๆอยากจะลงทุนในประเทศไทยอยากจะลงทุนเทียบกันระหว่างในไทยกับในในเวียดนามเวียดนามมีแผนลดสองศูนย์ห้าศูนย์นะสุทธิเป็นศูนย์นะการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะสองศูนย์ห้าเออแต่เราในสองศูนย์หกห้าเขาก็ต้องเลือกในการไปลงทุนในในเวียดนามเพราะอะไรเพราะว่าเป็นตั้งโรงงานการผลิตในเวียดนามนะเพื่ออะไรเพื่อจะส่งออกไปในต่างประเทศเพราะแผนมันไม่ยังลดไม่ได้ก็ต้องถูกไปถูกเก็บภาษีเขาก็ต้องเลือกเวียดนามอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นหนึ่งประเทศไทยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไปบังคับได้ไหมว่าทุกทุกอุตสาหกรรมทุกธุรกิจจะต้องทำเรื่องของ carbon footprint ต่อไปก็จะมีเอ่อ water footprint การใช้น้ำมากน้อยแค่ไหนมันก็กลายเป็นมาตรฐาน
อืม มีฟุตปรินทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
ครับ
อันที่สองเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่พูดผมไม่ได้โชว์ตัวเลขว่าผมไปคิดว่ามันจะเพิ่มต้นทุนให้กับภาคการผลิตในหกตัวที่เก็บที่ยุโรปจะเก็บเนี่ยเท่าไหร่อันนั้นเฉพาะเฟสแรกเก็บเก็บหกตัวนะแต่เราส่งไม่เยอะต่อไปก็จะเก็บทุกเกษตรและอุตสาหกรรมมันเป็นต้นทุนของภาคธุรกิจรายใหญ่นี่เขามีทุนมีงบประมาณในการปรับตัวได้แต่รายที่เป็น เอส เอ็ม อี ซึ่งมีอยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในผู้ประกอบการทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยนะครับ รัฐบาลมีอย่างนี้ไหมครับ Fast Track
อืม
Fund Fast Track Fund เพื่อการปรับตัวเรื่องของคาร์บอนภาษีคาร์บอน ซึ่งไม่มี ถ้าเรามีได้นี้ก็จะส่งเสริมทำให้การปรับตัวเพื่อเข้าสู่ยุคของการแข่งขันที่จะถูกเก็บภาษีคาร์บอนได้ง่ายขึ้น
อืม ครับ
สามก็คือเป็นเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้มีการผลักดันและติดตั้งส่งเสริมการผลิตพลังงานทางเลือกให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบัน และส่งเสริมให้อุตสาหกรรมต่างๆ ภาคการผลิตต่างๆ ใช้พลังงานทางเลือกเพื่อจะลดการปล่อยพลังงานจากการใช้ฟอสซิล สุดท้ายครับ ประเทศไทยจะต้องถึงขั้นถึงเวลาที่จะต้องเป็นเกณฑ์บังคับในตลาดซื้อขายคาร์บอนเหมือนกับ
อืม
อี ยู อี เอส ที อ่ะ Europe Emission
ค่ะ
Trading System ให้มีการซื้อขาย
อือฮึ
กันอย่างอย่างภาคบังคับเลย อย่างนั้นเนี่ยก็จะทำให้ราคาคาร์บอนในประเทศไทยสูงขึ้น
อืมค่ะ
ทุกคนก็อยากจะลดคาร์บอน ทุกคนก็อยากจะสร้างคาร์บอนเครดิต เพื่อจะไปขายในตลาดคาร์บอนที่เป็นภาคบังคับ
อืม
อันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เราจะต้องเจอในปัจจุบัน และก็กระทบต่อชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน จากผลพวงของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และไปเลยไปถึงการเก็บภาษีคาร์บอนต่อไปในอนาคตอีกมากมาย ประเทศไทยทุกภาคส่วนจะต้องหันความมาให้ความสำคัญเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ค่ะ
บอกได้เลยผ่านทางรายการว่าไม่ปรับเข้าไปทิศทางนี้ไม่มีทางรอด นี่คือเรื่องจำเป็นและเร่งด่วน
ค่ะ
เรื่องหนึ่งของประเทศไทยขณะนี้ครับคุณลิซ่า
อ่า